นะคะ
สวัสดีครับมื้อนี้กลับมาพบพ่อครับผมพายุเคยผู้ได้ครับ
จากโรงเรียนชุมชนกุดบอดวิทยาเสริมค่ะ
กับ บูธโคกหนองนาอำเภอเขาวงเด้อพี่น้อง
เออ มีไปเลยแน่
มื้อนี้เฮา มื้อนี้มีหลายอย่างครับ
เออ เออ
น้ำมามีน้ำส้มควันไม้
อ
คืรับผ้าห่มแล้วก็อันนี้จากเครือข่ายโคกหนองนาอำเภอเขาวงทั้งเบิดครับ
ม ครับ ครับ
มีเมล็ดพันธุ์
อันนี้แจกป่ะนี่หรือขาย
เรียนท่านคณะกรรมการ
อันขายถือๆครับซ้ำมา
ผู้มีเกียรติที่เคารพทุก
ขายถึกๆเนาะอ่า
ซ้ำมาแจก
ท่านดิฉันนางสาวพัทร
อ่าทำมาแจกฟรีเนาะ
ห้าบาท
มนสุขแก้ว
เออทำมาแจกเออ
ห้าบาทสาม
นักเรียนจากโรงเรียน
ห้าบาท
สามถุง
ชุมชนกุดบอดวิทยาเสริม
เออ
สามถุงสิบบาท
อืม
เมล็ดพันธุ์ที่
สองพระหัตถ์โอบ
เมล็ดพันธุ์
ที่เก็บ
อุ้ม
นะครับ
จาก
คุ้มประเทศ
ครับผม
ผลผลิตของเรานะครับ
สองพระเนตรส่องสุด
เออ
แล้วก็
ทุกไกลใกล้
เฮ็ดน้ำหมัก
สองพระกันสะบัดสุดทุกผอง
น้ำหมักนะครับน้ำหมัก
เลยเฮ็ดน้ำยานี่ประสงค์ครับ
ไทย ทรงห่วงใยไพร่ฟ้า
อ่า
น้ำยานี่ประสงค์ล้างถ้วยล้างจานซักผ้า
ประชาชน
ครับ
ล้างรถ
พ่อแผ่นดิน
ว่า
ใส่ดีครับ
ถิ่นไทยเป็นใหญ่หลวง
อ่า อันนี้แล้วนี่เมียที่ว่าใส่เขาลากกันบ่
ภาคภูมิใจไทยใน
จังได
ว่าอัน
ในหลวง
อเนกประสงค์เนี่ย
อันนั้นแล้วแต่
เจ็ดสิบปี
ความ
ฮะ
ทรงครองราชย์
สามารถของครัวไปครับ
อ่าความสามารถทั่วไปอันว่าเอาไปแล้วเมียกับใจลากคือเก่ามันก็บ่มีประโยชน์หรอก
ภาคสุขล้น ภูมิพลมหาราชเพราะชาติไทย
โอ้บ่ไปบ่ตกลงคือบ่
เออเออ
นับ
เอาบ่ครับ
เออ
ตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร
ตั้งใจแล้วแต่เมียไม่ได้ล่างเออ
นี่คือจากน้ำหมักครับจาก
มหาภูมิพลอดุลยเดช
เออ
น้ำหมักธรรมชาตินี่ครับ
มหาราชบรมนาถบพิตร
น้ำหมักธรรมชาตินะครับครับ
พระองค์